ทำงานวนไปครับผม จะปรับปรุงที่จอดรถให้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวจะตั้งเสาเหล็ก สามต้น เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ติดลิขสิทธิ์เพลงอีก แข็งยัง เปิดเครื่องเชื่อมยัง ตั้งเสาเพื่อต่อ ต่อหลังคาออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเทพื้น เทพื้นปูกระเบื้อง ทำเป็นที่นั่งดื่มกาแฟ เป็นทำเป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะทำเป็นโค้ง ตรงนี้ก็โค้ง เดี๋ยวตั้งเสาก่อนครับ ตั้งเสาขึ้นโครงมุงหลังคา พื้นนี่ก็ต้อง ปูกระเบื้อง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาขึ้นโครงฝ้าครับ โครงฝ้า โอเคครับผม ตั้งเสาก่อน